อย่างแล้วไม่แหลมมันจะเป็นพุ่มสวย
ครับผม แล้วตรงเนี้ยเนื้อที่ตรงเนี้ยแต่ละครั้งที่คุณพี่สนอปลูกดาวเรือง ลงทุน
ลงทุนก็ลงทุนค่าเม็ด
ค่าเม็ด
ค่าเม็ดก็แปดร้อยกว่าบาท
อ่าครับผม
นะ แล้วก็โสมแดง
โสมแดง
โสมแดงมาใช้ไม่ถึงสามร้อยหรอก ขวดมันแปดร้อยทั้งหมดมาใช้ไม่ถึงสามร้อยหรอก
ครับผม <laughs> อันนี้แต่ละครั้งเนี่ยใช้โสมแดงไม่ถึงสามร้อย
ไม่ถึงครับ
ราคาเม็ดแปดร้อย
แปดร้อยพันบาท
อ่าพันกว่าบาท แล้วก็มีปุ๋ยอื่นได้ไหม
มีมีต้อง มันต้องมีของคาวอยู่ข้างล่าง
อ่าของใครอยู่ข้างล่าง
อ่าไอ้โสมแดงเป็นของหวาน
อ่าโอ
อ่าฉีดข้างบ้น แล้วมันจะได้ชุ่มชื้นอ่าชุ่มชุ่มชื้น
ครับพี่น้องเกษตรกรครับ โอ้นี่
อ่า
สูตรสูตรของคุณพี่สนอ ของคาวอยู่ข้างล่าง
อ่า
ของหวานอยู่ข้างบนครับก็สรุปง่ายๆอ่าดาวเรืองนี่กินทั้งขาวทั้งหวาน
กินทั้งคาวทั้งหวานเลย
โอ้โหชัดเจนไหมครับอ่าครับผม
อ่าโสมแดงเป็นของหวานหวานสดชื่นนะ
ครับผมมันหมดชื่นดูดูสังเกตดูดอกครับเนี่ย แล้วเนี่ยจะเริ่มตัดเมื่อไหร่ครับ
นี่ดอก อ่านี่ตัดไปแล้วนะเที่ยวหนึ่ง
อ๋อ
นี่เที่ยวที่สอง
โอ้ยดูดอกครับ
แล้วดอก
แล้วอันเนี้ยก็สรุปแล้วต้นทุน บวกโสมแดงบวกค่าเม็ด ค่าปุ๋ยที่เฮียสนอคือลงทุนเนี่ยแต่ละครั้ง
ไม่ไม่ ไม่ถึงสองพันบาท
มัน ไม่ถึงสองพัน
ไม่ถึงสองพัน
ต้นทุน
ต้นทุน
ไม่ถึงสองพัน แต่เก็บ
เก็บประมาณเจ็ดพัน
เจ็ด
เจ็ดพัน
เจ็ดพันอุ้ยผมว่าอย่างเงี้ยเจ็ดพันมันจะอยู่ไหม
ก็
เมื่อไม่อยู่
เอาที่ประมาณประมาณก่อนไง
ประมาณ
อ่า
อ่าอ่า
ไอ้ที่เหลือก็ยิ่งไม่ได้มากก็ยิ่งดี
ก็คือไอ้แต่ละมีดไอ้แต่ละไฟเฮียสนอเก็บกี่มีดครับ
<laughs> อ่า มันทั้งหมดถ้าจะเอาจริงๆมันสิบมีด
สิบมีด
สิบมีด
ใช้โสมแดงนี่เก็บทุกครั้งก็คือสิบมีด
คือว่าเก็บทิ้งหนึ่ง
อ่า
สมมติว่าวันตัดวันนี้
ครับผม
พรุ่งนี้เช้าฉีดแล้ว
ครับ
อ่า ทุกครั้งไป
อ๋อถ้าคือวันนี้ตัดพรุ่งนี้เช้าคือฉีดบำรุงเลย
วันนี้ตัด ฉีดบำรุงเลย
โอ้แล้วอันนี้คุณพี่สนอก็คือ ดาวเรืองเนี่ยจะราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ จะสองบาทสามบาทแต่คุณพี่สนอส่งอยู่
ราคาเดิม
ราคาเดิมครับเท่าไหร่ครับ
นะดอกใหญ่แบบนี้
ครับ
ดอกใหญ่แบบนี้บาทห้าสิบ
โอ้โหเนี่ยนะครับพี่น้องดูสิครับนี่สี่นิ้ว
นี่บาทห้าสิบถ้าเป็นตลาดสองบาทกว่า
คือ ครับผมแต่พอปกติทั่วไปเนี่ยใช่ไหม อย่างเงี้ยมันจะต้องอยู่สองบาทกว่า
สองบาทกว่า
แต่คุณพี่สนอแค่หกสลึง
หกสลึงพอ
โอ้โห แล้วอันนี้ เบ็ดเสร็จแล้วก็องค์รวมก็คือลงทุนครั้งละแค่นั้นก็คือลงทุนสองพันกว่าบาท
ลงทุน สองพันบาท
ผมว่าเก็บประมาณน่าจะเหยียบหมื่นไหม
ใกล้ๆเหมือนกันแหละ
เพราะมันใช่ไหมแล้วแล้วมันเก็บทนก็คือเก็บแต่ละครั้งก็คือสิบมีด
สิบมีด
โอ้โหชัดเจนครับพี่น้องเกษตรกรครับอันนี้ อ่าคุณพี่สนอ ผมอยากจะให้คุณพี่สนอครับ ให้ความมั่นใจกับพี่น้องเกษตรกรและฝากเบอร์เลยครับว่าโสมแดงยังไงดียังไงปลอดภัยกับเรายังไงครับครับรักเล็กน้อยครับ
คือโสมแดงนี่เป็น ไม่ใช่สารเคมี
ครับผม
อ่า ใช้สองสองสูตรนี้ ผสมกัน
ครับผมคืออยู่ในขวดเดียวกันเลย
อ่าใช้คนเดียวกัน
ครับผม
พอจะใช้ ก็เขย่าเขย่าเขย่า
อ๋อมีเขย่าด้วย
เขย่าให้มันเข้ากันอีกทีหนึ่ง
<laughs> เฮ้ย แบบมีเขย่าเขย่าอย่างนี้นะ
<laughs> เอาเขย่าแล้ว มันจะมีฝาในเป็นฝาแดง
ครับผม ครับ
ตอนเล็กๆก็ใส่ใส่สองฝาก่อน
ครับผม
พอใส่สองฝาพอเป็นปุ่ม เป็นปุ่มแค่ขนาดนี้
ครับผม
เริ่มแล้วเริ่มเป็นสามฝาแล้ว
อ่าสามฝาครับ
สามฝา ปุ่มเขานี้สี่ฝา
โอ้สี่ขวาโอ้มีระบบมีสูตรของเขา
มีต้องมีระบบ
โอเคครับ
แล้วก็ฉีดสามวันฉีดทิ้งสามวันฉีดทิ้ง
ครับผม
ถ้าไม่ว่างสี่วันก็ได้
ครับ
อ่า ถ้าไม่ว่างสี่วันก็ได้ ถ้าดูถ้าฝนมันจะตก วันนั้นก็เว้นไปก่อน
ครับผม
อ่าถ้าฉีด ให้ฉีดตั้งแต่แปดโมงยันเก้าโมง
ครับผม
อ่าถ้าเที่ยงไปแล้วไม่ต้องฉีด
ครับ
เพราะว่ามันจะปิดตาดอกปิดตาใบแล้ว
ครับ
อ่า ต้องฉีด ยังยังช้าที่สุดสิบโมง
ครับผม
สิบโมง
ติดต่อได้เลยหรือสอบถามข้อมูลได้เลยครับ ใช้ยังไงฉีดยังไง ดอกหนึ่งสี่นิ้ว ครับผมก็ชัดเจนนะครับ
ครับ
สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
ข้อมูลดีๆจากคุณพี่สนอ
ครับ
และต้องขอขอบคุณบริษัทพอลีน่าเน็ตเวิร์กที่ผลิตโสมแดง อาหารชูกำลังพืช ชีวภาพจุลินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาช่วยเกษตรกร ได้ลดต้นทุน ตัวจริงครับ ใครรู้จักเรา
คนนั้นโชคดี
คนนั้นโชคดีโสมแดง
โสมแดง
รู้จักไม่รู้จนเอ้ยเยี่ยเยี่ยม
ไม่รู้จน
แหม